อย่างที่เราได้สวดอริยทรัพย์ก็ประกอบไปด้วยศรัทธา ศีล ความเลื่อมใส และความเห็นตรง หรือความเห็นธรรม ความเห็นตรงนี้ บางทีก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ บางทีก็เรียกว่าทิฏฐุชุกรรม หมายความว่ายังไงบ้าง ความเห็นตรงอย่างหนึ่งก็คือว่าความเชื่อ หรือความเข้าใจในเรื่องกรรม การเชื่อกรรมนี่เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของชาวพุทธ เรียกว่าเป็นคุณสมบัติขั้นต่ำ ของชาวพุทธทั้งอุบาสกอุบาสิกาทั้ง พระสงฆ์นี่ก็เช่นเดียวกัน ธรรมที่บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ10 อย่างนี่ข้อหนึ่งก็คือว่า ความเชื่อว่าเรามีกรรมเป็นของตัว เราทำดีจะได้ดีทำชั่วจะได้ชั่ว แต่ว่าเรื่องกรรมนี้เดี๋ยวนี้ก็มีคนตั้งข้อสงสัยเยอะ เขาตั้งข้อสงสัยว่ายังไง เขาก็ตั้งข้อสงสัยว่า ทำไม คนดีๆถึงตายเร็ว แต่คนชั่วจำนวนมากถึงอายุยืน ทำไมคนที่ ทำความดีสร้างบุญสร้างกุศล ถึงยากจน แต่ว่าคนโกงกินบ้านเมืองมันถึงร่ำรวยกันนัก ก็จะมีคำถาม ทำนองนี้ อยู่เรื่อยๆ ทำไมคนดีถึงถูกฆ่าตาย แต่ว่าคนชั่ว กลับลอยนวล พอตั้งคำถามขึ้นมาก็เลยมีข้อสงสัยว่า เรื่องจริงกฎแห่งกรรมนี่มีจริงหรือเปล่า บางคนก็ถามต่อไปว่ากฎแห่งกรรมถ้ามีจริง มันเป็นธรรมไหม ยุติธรรมหรือเปล่า และถ้าไม่ยุติธรรมนี่จะมีจริงหรือเปล่า อันนี้ก็ต้อง ทำความเข้าใจก่อนว่าเวลาพูดถึงกฎแห่งกรรมเนี่ยเราหมายความว่าอย่างไร กฎแห่งกรรมตามความเข้าใจของคนทั่วไปคือว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว พูดสรุปอย่างสั้นๆก็อย่างนั้น ซึ่งก็ ไม่ผิดนะ เพราะว่าคำนี้ก็มีอยู่มาอยู่ในพุทธศาสนาสุภาษิตอยู่แล้ว บางทีเราก็สวดกัน ในเวลาทำวัดเช้าวัดเย็นอยู่ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย คำนี้ข้อความนี้ไม่ได้มาโดดๆ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่มันมีข้อความก่อนนั้น ซึ่ง น่าพิจารณาก็คือท่านบอกว่าหว่านพืชอย่างใดก็ได้ผลเช่นนั้น ปลูกข้าวก็ได้ข้าวปลูกมะม่วงก็ได้มะม่วง เพราะฉะนั้นทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่มันไม่ได้แปลว่าทำดีแล้วต้องรวย หรือว่าทำชั่วแล้วต้องจนหรือทำดีแล้วต้องอายุยืน ทำชั่วแล้วถึงอายุสั้น ความหมายไม่ได้เป็นอย่างนั้น ถ้าความหมายเป็นอย่างนั้นก็หมายความว่าก็เท่ากับว่าปลูกมะม่วงแล้ว ต้องมีรายได้ดีถ้าปลูกมะขามแล้วก็อาจจะ ยากจน เขาไม่ได้ มีความหมายอย่างนั้น อย่าลองพิจารณาดูปลูกมะม่วงแล้วจะมีรายได้ดีหรือไม่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยหลายอย่าง มันขึ้นอยู่กับว่า ราคาของมะม่วงในตลาด สูงหรือต่ำ พ่อค้าคนกลาง ก็มากดราคาไหม ราคาในตลาดสูงแต่พ่อค้าคนกลางมากดจากชาวสวนให้ต่ำ หรือว่าคนที่จะมาซื้อ ลูกค้าที่จะมาซื้อมะม่วง ไม่รู้จะมาซื้อยังไงเพราะไม่มีถนนหนทาง เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าปลูกมะม่วงจะได้มะม่วง มันก็ไม่ได้หมายความปลูกแล้วจะมีรายได้ดี การที่ราคาจะสูงหรือจะต่ำ การที่พ่อค้าคนกลางจะมากดราคาหรือไม่ หรือว่าลูกค้าจะมาซื้อมะม่วงได้หรือเปล่า เดินทางมาสะดวกไหมอันนี้มันเป็นเรื่องของเงื่อนไขเหตุปัจจัยทางสังคม มันไม่ใช่เป็นเรื่องของกฎธรรมชาติ ปลูกมะม่วงก็ได้มะม่วงนี้เป็นกฎธรรมชาติ ที่ตายตัวเป็นสากลเราเรียกว่าพีชนิยาม พีชาก็คือชีวิตนั่นเองคือกฎเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตรวมทั้งการสืบพันธุ์ กฎแห่งกรรมก็ เหมือนกันนะเรียกว่ากรรมนิยามก็คือเป็นกฎธรรมชาติ การที่คนเราทำดีแล้วจะรวยหรือไม่เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกฎธรรมชาติมันขึ้นอยู่กับกฎเกณฑ์ในสังคม มันขึ้นอยู่เหตุปัจจัยหลายอย่าง ถ้าเขาขยันหมั่นเพียรซื่อสัตย์สุจริต แต่ว่าเขาไม่รู้วิธีทำการค้า จะให้รวยก็รวยยากเพราะว่า มันเป็นคนละเรื่องกันทำความดีมีความซื่อสัตย์ก็ส่วนหนึ่ง แต่เรื่องการ รู้จักวิธีทำการค้าคาดการตลาดได้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้มันเป็นความรู้ความสามารถในทางโลกมันไม่ใช่เป็นเรื่องกฎธรรมชาติ บางทีเราสงสัยว่าทำไมคนทำบุญไปทำบุญ9วัด7วัดเสร็จแล้ว ทำไมถึงประสบอุบัติเหตุ อันนี้ก็ต้องถามกันว่าเอ๊ะทำบุญมาแต่ถ้าเกิดหลับในเนี่ย รถชนเสาไฟฟ้านี่จะโทษได้ไหมว่าเป็นเพราะ ทำดีแล้วไม่ได้ดี กลับจากกฐินกลับจากทอดผ้าป่าก็ขณะนั่งรถกลับมาก็ วางแผน ว่าจะทำบุญที่ไหนต่อ ใจนี่คิดไปเรื่องการจัดงานทอดกฐิน ที่โน่นที่นี่ เพลิน ก็เผอิญรถหรือเด็กวิ่งตัดหน้าเบรกไม่ทัน นะก็ชน ตายขึ้นมา เราจะบอกได้ไหมว่าโอ้นี่อุตส่าห์ทำบุญมานะ แต่ทำไม ถึงประสบอุบัติเหตุตาย การที่คนเราจะขับรถปลอดภัยเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเป็นคนดีหรือไม่ดีแค่นั้นนะ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าทำบุญหรือไม่ได้ทำบุญ แต่มันอยู่ที่ว่าขับยังมีสติหรือเปล่า ด้วย แล้วมันขึ้นอยู่อีกฝ่ายหนึ่งด้วยว่าขับยังมีสติไหมถ้าอีกฝ่ายหนึ่ง ขับรถด้วยความเมาไมาหรือว่าถนนไม่ดี มันก็เกิดอุบัติเหตุ แต่ถึงแม้จะไม่ต้องพูดถึงสิ่งภายนอกเลยไม่ต้องพูดเรื่องสภาพถนนไม่ต้องพูดเรื่องว่าคนอื่นขับรถเป็นยังไงแต่เจ้าตัวแม้จะทำความดีมานะไปทำบุญมาแต่ถ้าไม่มีสติ ขาดความระมัดระวังหรือว่าใจกำลังฟุ้งซ่าน มันก็อันตรายทั้งนั้นแหละ เจอคนขับรถแบบนี้หลวงพ่อคูณก็เอาไม่อยู่นะ หลวงพ่อคูณเคยมีเรื่องเล่าว่าโชเฟอร์ขับรถเร็วมากเลย คนในรถนี่ก็ มีรูปห้อย รูปหลวงพ่อคูณด้วยแต่พอหลวงพ่อคูณเจอรถคนขับรถวิ่งแบบนี้ท่านบอกพอหยุดหยุดหยุดกูจะลงแล้วกูไม่อยู่แล้วนะหลวงพ่อคูณก็เอาไม่ไหวเหมือนกันเจอแบบนี้ถึงแม้คนขับรถนั้นจะเป็นคนที่โอ้ยแม่เป็นคนวัดคนวาเข้าถือศีล นะ ศรัทธาในพระธรรมแต่ว่าถ้าขับรถอย่างนี้ โอกาสที่จะอันตรายมันก็มี หรืออย่างคนที่ซื่อสัตย์สุจริตแต่ว่า ชอบกินอาหารที่มีไขมัน ไม่ออกกำลังกายแล้วก็เครียดกับที่ทำงานเสร็จแล้ว เส้นโลหิตในสมองแตกเป็นอัมพาต อายุยังแค่ไม่ถึง50นอนสมเป็นอัมพาตช่วยตัวเองไม่ได้ เราจะบอกว่าโอ้งี้เป็นเพราะว่าทำไมคนดี ทำไมถึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ การที่คนเราจะมีสุขภาพดีได้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพราะเป็นแค่ว่าซื่อสัตย์สุจริตอย่างเดียว มันก็ต้องรู้จักการใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง ออกกำลังกาย กินอาหารให้ถูกสุขลักษณะด้วย นะมันเป็นคนละส่วนกัน งั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยมันหมายความว่าทำดีก็ต้องทำดีอย่างถูกต้องด้วย ทำดีอย่างถูกต้องถูกกรณี จะไปเหมาว่า เมื่อทำความดีมีความซื่อสัตย์สุจริตทำบุญแล้วจะไม่เจ็บไม่ป่วยจะไม่ประสบอุบัติเหตุ อันนั้นมันไม่ใช่ แต่เวลานี้เวลาเรามองกฎแห่งกรรมเนี่ยเราก็มองเหมารวมว่า ทำดีแล้วต้องรวยทำดีแล้วต้องมีอายุยืน อันนั้นมันไม่ใช่ มันก็ไม่ต่างจากปลูกข้าวแล้วต้องรวย ปลูกมะม่วงต้องรวยนะถ้าปลูกอย่างอื่น ก็จน ปลูกมะม่วงก็ได้มะม่วงนี่กฎธรรมชาติเขาว่าไว้เท่านี้ ทำดีก็ได้ดีกฎธรรมชาติว่าเท่านี้ไม่ได้แปลต่อไปว่า ทำดีแล้วต้องรวย เหมือนกับว่ารวยกับดีเป็นเรื่องเดียวกัน มันไม่เกี่ยวกัน งั้นถ้าเข้าใจอย่างนี้เนี่ยเราก็จะ รู้ว่ากฎแห่งกรรมนี่เขา มันมีความหมายที่ มันไม่ได้ครอบคลุมกว้างขวางอย่างที่เราเข้าใจ แล้วโดยเฉพาะเวลาพูดถึงว่ากฎแห่งกรรมเป็นธรรมหรือไม่ยุติธรรมหรือเปล่าเนี่ยไอ้คำว่าเป็นธรรมหรือยุติธรรมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ มนุษย์เรานิยามกันขึ้นมา มันไม่มีความแน่นอนว่าความเป็นธรรมคืออะไร อย่างคนมักจะพูดว่าเนี่ย เวลา ได้ของน้อยกว่าเขาเช่นเวลาแจกของเนี่ยได้น้อยกว่าเขาเอาผ้าห่มไปแจกชาวบ้าน ได้น้อยกว่าเขาฉันได้ ผืนเดียวคนอื่นได้สองผืน หรือว่าฉันได้เงินเดือนน้อยกว่า ฉันได้โบนัสน้อยกว่า คนก็มักจะพูดว่าเนี่ย ฉันไม่ได้รับความเป็นธรรม แต่เวลาตัวเองได้มากกว่าคนอื่นน่ะ ได้ผ้าห่มสองผืนแต่คนอื่นได้ผืนเดียวหรือว่าได้เงินเดือนมากกว่าคนอื่น ได้โบนัสมากกว่าคนอื่น ก็ไม่เห็นมีใครโวยวายหรือว่า มีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นกับฉัน ความไม่เป็นธรรมนี่มันไม่ได้แปลว่าเท่าเทียมนะ แต่หมายความว่าฉันได้น้อยกว่าคนอื่นเวลาใครบอกฉันไม่ได้ความเป็นธรรมเนี่ยสมมุติไว้ก่อนว่าเนี่ยเขาได้น้อยกว่าคนอื่นเขารู้สึกว่าเขาได้น้อยกว่าคนอื่น แต่ถ้าเขาได้มากกว่าคนอื่นนี่เขาจะไม่บอกว่า เขาไม่ได้ความเป็นธรรมนะเขาจะลืมไปเลย คนที่ติดคุกนี่หลายคนบอกฉันไม่ได้ความเป็นธรรม ไอ้โทษที่ทำให้ฉันติดคุกนี่ฉันไม่ได้ทำเลย แต่ว่าเขาไม่ได้มองว่า ไอ้โทษที่เขาทำ หรือว่าความผิดที่เขาทำแต่ว่าไม่ทำให้ติดคุกเนี่ย มันมีหรือเปล่า อาจารย์พรหมท่านเคยเล่า อาจารย์พรหมวังโสไปเทศให้นักโทษ ในประเทศออสเตรเลีย ก็ไปสอนสมาธิก็มีคนหนึ่งนี่ก็มานั่งสมาธิเป็นประจำ แต่แล้ววันหนึ่งก็ขอคุยกับอาจารย์พรหม ก็บอกว่าเนี่ย อาจารย์ ไอ้โทษที่ผมติดเนี่ยนะ ผมไม่ได้ทำเลยนะ ผมไม่ได้ทำอย่างที่เขากล่าวหาเลย อาจารย์ได้ฟังก็ อาจารย์ก็นึกในใจมาอีกแล้วนะ แบบนี้ประจำเลยเพื่อว่ามาพูดว่า ไอ้โทษที่ผมติดนี่ผมไม่ได้ทำนะ แต่คนนี้ก็พูดต่อไปว่าแต่ว่าไอ้ความผิดที่ผมทำเนี่ยหลายคดี เขาก็จับไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นในแง่นี้ก็เป็นธรรมเหมือนกันนะ ก็คือว่า ทำความชั่วแล้วไม่ถูกจับแต่ว่า ไอ้ที่ไม่ได้ทำนี่กลับถูกจับแล้วก็ถูกลงโทษก็ว่ามันก็ยุติธรรมดี แต่คนที่คิดแบบนี้มีน้อยนะ ส่วนใหญ่ก็มักจะมองแต่ว่า ไอ้ที่ฉันถูกลงโทษนี่ฉันไม่ได้ทำเลยนะ แต่ไม่ได้มองอีกด้านหนึ่ง เมื่อคนที่ เวลาได้น้อยกว่าคนอื่นก็โวยว่าไม่ได้ความเป็นธรรม แต่พอได้มากกว่าคนอื่นก็เงียบลืมไปเลยความเป็นธรรมปัจจุบันเป็นอย่างนี้คือมันมีเรื่องของ กิเลสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งพอจะเอามาพิจารณาเรื่องกฎแห่งกรรมซึ่งเป็นกฎธรรมชาตินี่มันพิจารณาได้ยาก เพราะกฎแห่งกรรมหรือกรรมนิยามนี่เป็นกฎธรรมชาติที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับมนุษย์ เขาเรียกว่าสัจธรรม ธรรมะในพุทธศาสนาแบ่งเป็นสองอย่างคือสัจธรรมก็คือความจริง ความจริงหรือกฎธรรมชาติที่ มันก็มีอยู่อย่างนั้น จะมีมนุษย์หรือไม่มีมนุษย์ก็มีอยู่อย่างนั้น อีกอันนึงคือจริยธรรมจริยธรรมก็คือ การเอากฎธรรมชาติหรือสัจธรรมนั้น มาจัดวางให้เป็นข้อประพฤติปฏิบัติ อย่างเช่นกฎแห่งกรรมนั้นมันมีจริงเป็นกฎธรรมชาติเพราะฉะนั้น เราก็ควรจะทำดี สร้างบุญสร้างกุศล เพื่อจะได้ทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าทำให้จิตใจนี้ ได้รับการพัฒนา หรือมีความสุข กฎแห่งกรรมเป็นสัจธรรมแต่ว่าเรื่องการทำความดี นะสร้างบุญสร้างกุศลหรือว่าการมีศีลมีธรรม หรือศีลห้าเนี่ยอันนี้เรียกว่าจริยธรรม คือข้อปฏิบัติที่วางอยู่บนกฎธรรมชาติการมานั่งทำสมาธิภาวนาเจริญสติปัฏฐาน อันนี้ก็ถือเป็นจริยธรรม นะเป็นระเบียบเป็นข้อปฏิบัติที่เกิดจาก ความรู้ความเข้าใจในกฎธรรมชาติว่า สุขหรือทุกข์นั้น มันอยู่ที่ใจ มันไม่ได้อยู่ที่สิ่งอื่น ถ้ามันมีตัณหาอุปาทาน มันก็ต้องเกิดภพชาติมันต้องเกิด ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจอันนี้ก็ อาศัยหลักหรือกฎปฏิจจสมุปบาทมาเป็นพื้นฐานให้เกิดหลักสติปัฏฐานขึ้นมา งั้นจริยธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของมนุษย์ซึ่งต้องมาวางเป็นกฎเกณฑ์มาวางเป็นแบบแผน นะขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ มนุษย์เราเจริญก้าวหน้า ไอ้ความเป็นธรรมเนี่ยหรือความยุติธรรมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้อยู่เป็นเรื่องของจริยธรรม ซึ่งต้องทำให้เกิดมีขึ้น ความเป็นธรรมมันไม่ใช่กฎธรรมชาติ แต่ว่าเราก็อาศัยกฎธรรมชาตินั้นมาช่วยวาง จัดวางเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมหรือเกิดความเป็นธรรม ในการดำเนินชีวิตได้ แต่จะมาบอกว่ากฎแห่งกรรมนั้นเป็นธรรมหรือไม่ยุติธรรมหรือไม่เนี่ย มัน พูดไม่ได้เพราะว่าความเป็นธรรมของมนุษย์นี่มัน ไม่แน่ไม่นอน คนหนึ่งว่าเป็นธรรมอีกคนหนึ่งบอกไม่เป็นธรรม อย่างเนี่ยเราสมมติเรากฎธรรมชาติข้อหนึ่งคือกฎว่า โรคระบาดเกิดจาก การมีเชื้อโรคอยู่ในร่างกาย คนสมัยก่อนเนี่ยไม่มีกฎนี้ก็ไปเข้าใจว่าโรคระบาดเช่นหาอหิวาเนี่ยมันเกิดจาก อำนาจลี้ลับเกิดจากสภาพอากาศ นะร้อนหนาวชื้น นะแต่ว่ามนุษย์เราเมื่อพัฒนาความรู้มากขึ้นก็พบว่า โรคระบาดมันเกิดจากเชื้อโรคเชื้อโรคคือพวกแบคทีเรีย พวกไวรัสเป็นต้นนะโรคระบาด นะกฎนี้ก็บอกว่า ถ้าใครได้รับเชื้อนี้แล้วเนี่ย เอาง่ายๆนะก็คือว่า ก็จะเจ็บป่วยหรือตาย ถ้าไม่ได้รับเชื้อนี้ก็ไม่มีปัญหา จะทำดีหรือไม่ทำดีก็ไม่เกี่ยวกับโรคระบาด ต้องได้รับเชื้อก่อนแต่คราวนี้เราก็พบอย่างเช่นโรคมาลาเรียโรคปอดบวมเนี่ย ใครที่ได้รับเชื้อนี้ก็ตายหรือป่วยทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นคนจนคนมีไม่ว่าจะเป็นคนขาวคนดำ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เด็ก มองในแง่นี้กฎนี้มันก็เป็นธรรมนะ คือเสมอหน้ากันหมด แต่ว่าเราสังเกตดูคนที่เป็นมาลาเรียแล้วก็ตายเนี่ย มันเป็นใคร ก็อาจจะเป็นคนในประเทศที่ยากจนอาจจะเป็นเด็กๆ แถวชายแดนพม่าแถวชายแดนเขมรเป็นมาลาเรียบางทีพระก็เป็นนะตายก็มี แต่พวกนักการเมืองโกงกินมันไม่เห็นมีใครเป็นมาลาเรียตายสักคน แต่ทั้งที่ถ้าตรวจเลือดก็อาจจะมีเชื้อหรืออย่างปอดบวมเนี่ยนะถ้าตรวจเลือด ก็มีเชื้อกันทั้งนั้นนะ ปอดบวมหรือวัณโรค แต่ทำไมบางคนตายบางคนไม่ตายแล้วคนที่ตายส่วนใหญ่ก็เป็นคนจน แต่พวกคนรวยไม่มันตายเลย เพราะฉะนั้นจะแสดงว่ากฎนี้มันไม่ยุติธรรมหรือเปล่า อันนี้มันไม่เกี่ยวกันละมันจะยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมในสายตาของเรากฎนี้ มันก็ยังต้องทำงานอยู่ต่อไป เพราะฉะนั้นแทนที่จะมาโวยวายว่ากฎนี้ไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมอันนี้ไม่มีประโยชน์ต้องมาช่วยกัน ป้องกันไม่ให้ โรคนี้มันระบาดต้องช่วยกันป้องกันไม่ให้มีการเกิดยุงลายขึ้นมา หรือว่าต้องมาช่วยกันพัฒนา ยาเพื่อป้องกันโรคมาลาเรียหรือรักษาโรคมาลาเรีย นั่นมันต้องมาทำกันตรงนี้ เวลานี้เราไป ยุคปัจจุบันนี้เราไป พูดเรื่องความเป็นธรรมซะเยอะไม่เป็นธรรมเลยที่ฉันต้องเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเราไม่ได้มองว่าเอ๊ะแล้วเราควรจะทำอะไร บางทีพอเราพูดว่าไม่เป็นธรรมเราก็เลยไปโทษโน่นโทษนี่ แล้วเลยก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยที่ควรจะทำ งั้นกฎแห่งกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ พอเราไปเรียกร้องเอาความเป็นธรรมจากกฎแห่งกรรมแล้วก็ มาพบว่ากฎแห่งกรรมนี่มันไม่เป็นธรรมนะ เราก็เลย ตั้งข้อสงสัยว่ากฎแห่งกรรมนี่มีจริงหรือเปล่า ถ้าเราตั้งข้อสงสัยอย่างนี้เราก็จะตั้งข้อสงสัยว่าแล้ว ว่าด้วยโรคระบาดนี่มีจริงหรือเปล่านะ ถ้าเราไม่เชื่อนี่คนที่เดือดร้อนคือใครคนที่เดือดร้อนคือคนที่ไม่เชื่อนั่นแหละ เพราะถ้าไม่เชื่อแล้วก็ไม่สนใจที่จะรักษาตัว ปล่อยให้เชื้อโรคมันเข้ามาแล้วถึงเวลาก็ตายเอง นะถึงแม้ว่าจะบอกว่ากฎแห่งเชื้อโรคระบาดนี่มันไม่เป็นธรรมแต่ตัวเองก็อาจจะได้รับผลเดือดร้อนจากเชื้อโรคตอนนี้ก็ เรื่องกฎแห่งกรรมก็เหมือนกันนะ มันเป็นกฎธรรมชาตินะที่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความคิดความเชื่อของเรา แต่ทุกวันนี้เนี่ยเนื่องจากไม่เข้าใจกฎแห่งกรรมก็เลย ตีความคาดหวังจากกฎแห่งกรรมมากเกินไป ที่จริงอันนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดของชาวพุทธด้วย คือชาวพุทธเนี่ยเวลาเกิดอะไรก็โทษกรรมหมด อะไรก็โทษกรรมหมดเช่นเวลาเจ็บป่วยก็โทษกรรม ทั้งที่บางทีมันไม่เกี่ยวกับเรื่องกรรมหรอกบางทีอาจจะเกี่ยวกับเรื่องดินฟ้าอากาศเกี่ยวกับเรื่อง ความเป็นไปทางชีววิทยา กฎในพุทธศาสนาเนี่ยมันมีนอกจากกฎแห่งกรรมหรือกรรมนิยามแล้วมันยังมี เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและพีชนิยามอย่างที่พูดมาเมื่อกี้นี้แล้วก็อุตุนิยามอุตุนิยามคือกฎเกี่ยวกับอากาศซึ่ง อะไรจะบอกว่าคนเป็นอย่างนี้เพราะ กฎแห่งกรรมหรือเพราะการกระทำนี่ไม่ได้ เช่นเวลาเหงื่อออกเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่า อากาศร้อน หรือเป็นเพราะว่าใจเนี่ยตื่นกลัว ถ้าใจกลัวเนี่ยมันก็เหงื่อออกได้นะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น กรรมนิยามหรือจิตนิยาม คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกระทำใจที่คิดปรุงแต่งไปก็ทำให้เหงื่อออกด้วยความกลัว แต่ว่าถึงแม้บางคนก็ธรรมดาธรรมดาไม่ได้อะไรแต่ว่ามันก็เหงื่อออกเองเพราะอันนี้เป็นเพราะสิ่งแวดล้อมคืออากาศ อันนี้เป็นเรื่องอุตุนิยาม ฉะนั้นคนที่ป่วยเนี่ยมันไม่ใช่ว่าป่วยเพราะว่าทำกรรมไม่ดีถึงป่วยนะเป็นมะเร็งเป็นโรคต่างๆมันอาจจะเกิดจากการได้รับสิ่งแปลกปลอมจากภายนอกมากเกินไปนานๆยกตัวอย่างเช่นเวลานี้เขาบอกว่าธูปเนี่ย ธูปที่จุดเนี่ยมันมีสารก่อมะเร็งเยอะมาก จุดธูป3ดอกนี้เท่ากับได้รับ มลพิษเนี่ย พอๆกับอยู่ที่สี่แยก ที่มีการจราจรคับคั่ง ตรงนี้เนี่ยถึงแม้จะทำดีแต่ว่าดมธูปทุกวันทุกวันทุกวัน ว่าเป็นมะเร็งเนี่ย มันก็ไม่เกี่ยวกับการกระทำไม่เกี่ยวกับกรรมแล้ว แต่มันเป็นเรื่องของพีชนิยามแล้วก็อุตุนิยาม คนเรามักจะไปเหมารวมว่าโอ้ ที่เป็นนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นป่วยเนี่ยเพราะว่า คงทำกรรมไม่ดีในชาติก่อนหรือเปล่านะ เรื่องพวกนี้เนี่ยมัน จริงๆแล้วเนี่ยมันก็พูดยากคือกรรมวิสัยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถจะรู้ได้ปุถุชนคนธรรมดาเพราะมันเป็นอจินไตย มันก็เมื่อการเป็นมะเร็งเพราะสูบบุหรี่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยทุกวันนี้เราก็พบว่ามะเร็งปอดกับการสูบบุหรี่นี่มันสัมพันธ์กันมาก แต่ทำไมคนบางคนเนี่ยไม่ได้สูบบุหรี่แต่เป็นมะเร็งปอด แล้วบางคนสูบบุหรี่แต่ทำไมไม่เป็นมะเร็งปอด 70-80 ก็กลับไปตายเพราะโรคอื่น อันนี้ไม่หมายความว่ามะเร็งปอดกับการสูบบุหรี่ไม่เกี่ยวข้องกันมันเกี่ยวข้องกันแน่ แต่ว่ามันอาจจะมีเหตุปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นบางคนสูบบุหรี่มากแต่ไม่เป็นมะเร็งปอดเพราะอาจจะมี ยีนบางอย่าง นะที่มันช่วยป้องกันเอาไว้ แต่บางคนอาจจะไม่สูบบุหรี่แต่ว่าไปดมธูปมาก ไปทำงานในที่ที่มีธูปเยอะจุดธูปเยอะเป็นมะเร็งปอดอันนี้เราก็เริ่มมีความรู้แล้ว มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าสูบบุหรี่ทุกคนถึงจะเป็นแต่ว่าโอกาสที่สูบบุหรี่แล้วจะเป็นเนี่ยมันมีสูงมาก แต่ว่าความรู้ของเรายังไม่พอที่จะบอกได้ว่าเป็นมะเร็งปอดนี่เพราะอะไร อย่างแน่นอน ที่รู้แน่ๆคือสูบบุหรี่นี้มันเป็นปัจจัยเสี่ยงที่แน่นอน กฎแห่งกรรมก็เหมือนกันนะเรามีความรู้น้อย เราก็บอกไม่ได้ว่าทำไมคนบางคนทำดี แต่ต้องมาตายเพราะสึนามิ ในแง่หนึ่งอาจจะมีส่วนเป็นเพราะว่าไปเที่ยวช่วงนั้นพอดี แต่คำถามก็คือว่าแล้วทำไมคนบางคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นอยู่ในสถานที่นั้นแต่กลับรอด อันนี้มันเป็นเรื่องกรรมวิสัยที่เรา ไม่สามารถจะ พูดให้ตายตัวลงไปได้ มันอยู่นอกเหนือความรู้ของมนุษย์เพราะความรู้ของมนุษย์ปุถุชนนั้นจำกัด แต่สิ่งหนึ่งที่เราเชื่อแน่ก็คือว่า เมื่อทำดีก็ได้ดีเหมือนกับปลูกต้นไม้ปลูกมะม่วงก็ได้มะม่วง อันนี้เป็นกฎธรรมชาติ แต่ว่าเราอย่าไปคิดว่าทุกอย่างเนี่ย ที่เกิดขึ้นกับเราในทุกเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของกรรมอย่างเดียว พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ตรัสอย่างนั้น และยิ่งไปคิดว่าเป็นเรื่องของกรรมในอดีตด้วยนี่ก็ยิ่งแล้วใหญ่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ยมิจฉาทิฏฐิหรือว่าความเชื่อนอกพุทธศาสนาเนี่ย ประการหนึ่งก็คือว่าความเชื่อว่าทุกอย่างสุขทุกข์เนี่ยเกิดจากกรรมในอดีต ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราหรือสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันเนี่ยเกิดจากกรรมในอดีตอันนี้เป็นความเชื่อนอกพุทธศาสนา อีกอันนึงก็คือเชื่อว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเป็นเพราะการดลบันดาลของพระเจ้า หรืออันหนึ่งอันที่สามก็คือความเชื่อว่าที่เกิดขึ้นกับเรานั้นเนี่ยสุขทุกข์เนี่ยมันไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยเลย ทั้งสามความเชื่อเนี่ยเป็นกันมากเชื่อกันมากเนี่ยในหมู่คนทั่วไปในเวลานี้ คนสมัยใหม่ก็จะบอกว่ามันไม่มีเหตุปัจจัยอะไรเลยมันเป็นความบังเอิญแท้ๆกฎแห่งกรรมไม่มีจริงหรอกบุญบาปไม่มีจริง เพศนึงก็เชื่อว่าเนี่ยพระเจ้ากำหนดมาทั้งนั้นเลย พระเจ้ากำหนดมาทั้งนั้น นะอีกประเภทหนึ่งก็บอกว่านี่เป็นเพราะกรรมในอดีตอดีตชาติ ไม่รู้ทำอะไรไว้แต่ที่รู้แล้วคือต้องทำแน่นอนถึงทำให้ตอนนี้มาป่วย หรือทำให้ตอนนี้ร่ำรวยมีชื่อเสียง อันนี้เป็นการมองข้ามกรรมในปัจจุบันไปมองข้ามการกระทำในปัจจุบันไปว่าเขาทำอะไรบ้างที่เขาร่ำรวยได้เนี่ยถึงแม้เขาอาจจะเป็นคนไม่ดีนะแต่ว่าสังคมในเวลานั้น มันยกย่องคนมีเงิน นะไม่ได้ยกย่องคนทำความดีอย่างปัจจุบันเนี่ยถามใครๆถามเด็กๆถามคนทั่วไปก็บอกว่า ส่วนใหญ่ว่าโกงไม่เป็นไรนะแต่ขอให้ทำงานขอให้เก่งก็ได้ ในสังคมแบบนี้เนี่ยไอ้คนดีนี่ก็อาจจะ เจริญช้านะแต่ว่าคนไม่ดีคือคนโกงแต่ว่าฉลาด ฉลาดเพราะอาจจะเรียนสูง หรือเพราะว่ามีเครือข่ายเยอะ มีเส้นเยอะนะก็สามารถที่จะร่ำรวยได้อันนี้มันเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยทางสังคม นะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมไม่ใช่เป็นเรื่องกฎธรรมชาติเลย